ขึ้นนะครับ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินยายแก่แล้ว81แล้ว เสร็จแล้ว ยายขึ้นบันได ขึ้นบันไดจะไปนอนโรงแรม ชั้น3เลยนะยาย อ๋อยายจะจับเราเหรอ เออยายจะจับเรา ยายจะจับเรา จับเราแล้ว
แม่ถ่ายไปเหรอ
อ่ะถ่ายยาวจับเราไงกันไม่ต้องเดินเร็วลูกกันไม่ต้องเดินเร็ว โอ้ยลำบาก คนแก่สูงอายุต้องขึ้นชั้น3หรือว่าออกกำลังกายนะยาย ขึ้นไปเอาของไปเก็บแล้วก็ลงไปกินข้าวกันนะคะ ลงจากชั้น3มาชั้น1ค่ะ มีหลานๆจูงมือยาย ยายก็จับราวค่ะ ช่วยพยุงยายทั้งสองคนเลยนะคะ ยายแก่แล้วเดินไปกินอาหาร เดินไปกินอาหารที่ข้างล่าง ขึ้นลง2รอบนะ ถึงแล้วถึงชั้น3แล้ว หลานชายพายายขึ้นห้องพัก ยายเลี้ยงมาแต่เล็กนะคะ